สีแดงอ่อน
เช้าวันอาทิตย์ครับ
จากตลิ่ง
ก็เลย ไม่รู้จะกินอะไร ตอนแรกจะกินไข่ดาวเฉยๆเลยต้องมาทำเป็นไข่ดาวแล้วก็ผัดผักอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนเดิม น้ำมันหอย ง่ายสุด แต่เช้านี้ผมใช้น้ำมันจากไอ้อะไรอะน้ำมันจากใส่ซีอิ๊วดำหน่อยจะได้หวานๆนิดนึงแล้วกันผมใช้น้ำมันจากอะไรวะ เบคอน นี่มีอายิโนโมโตะใช่ไหมใส่เข้าไปหน่อยนึง นิดนึงพอแล้วก็ผัดไปเออจริงๆมันต้องใส่น้ำหน่อยเนอะใช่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 เอาละต้องใส่น้ำหน่อยนึงใส่น้ำใส่น้ำใส่เอ้ามีพริกเม็ดหนึ่งด้วยนี่วะใส่เข้าไปเลยผสมปนเปกันไปเดี๋ยวมันก็อร่อยเองใส่น้ำนิดนึงเอาละเดี๋ยวจะผัดต่อนะครับเรียบร้อยแล้วครับลักษณะมันจะเป็นเริ่มจะเป็นซุปแล้วแต่สีดำนี่จะเป็นซีอิ๊วดำนะครับชิมรสแล้วก็โอเคกินได้
ในช่วงของถามมาต่อไปเนี่ยนะคะคำถามที่คุณผู้ชมนั้นสนใจก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองคำถามแรกถามมาว่า
เผ็ดเผ็ดหวานหวานเค็มเค็ม แล้วก็ข้าวหน่อย แล้วก็เบคอน โอเค